สวัสดีครับพี่นุ๊กครับผม
สวัสดีครับพี่ปิ้นครับ
ครับผมวันนี้เราอยู่กับ Deck Battle กันครับผมวันนี้เรามี deck อะไรมาครับพี่เป็น
เป็น deck <coughs> วาไนเดอร์ EX เล่นคู่กับรีเฟีย
ครับ
VMAX นั่นเองครับ
น้องมุมมีความสามารถอะไรครับ
บวกค่าหนีครับ ใช่ครับ
โอเคครับ
วิธีการเล่นเป็นยังไง ก็ไปชมกันได้เลย
ได้เลยครับ
คู่แข่งวันนี้ที่เรามาเจอกันก็คือ
บัตเร็กซ์ขี่ม้าขาวกับพาวเกีย
โอเคครับ
เลือกคนเริ่มก่อนเริ่มหลังครับ
ผมเอาคู่ครับ
ปึ๊บ เลือกคู่
พี่ปิ้นเริ่มก่อน
โอเคครับ เริ่ม battle ดีเฟียวีรัส
ใช่ครับ กับทามันทูล่าพี่ปิ้นเริ่มก่อน เข้า turn จั่วครับ พี่ปิ้นใช้บัตร Battle VIP ครับ ใช้ได้แค่ใน turn ฝ่ายเราที่เป็น turn แรกนำ Pokemon พื้นฐาน 2 ตัว ลงเป็นได้เลย พี่ปิ้นเลือกเป็นทามันทูล่า2 ตัวครับ
แมงมุมเต็มบอร์ดเลย
ใช่ครับ แล้วพี่ปิ้นก็เลยใช้บัตร Battle VIP อีกใบครับ
โอ้ย
เลือกเป็นทามันทูล่ากับรีเฟียวีอีกตัวครับ
ครับผม แมงมุม <laughs> เต็มไปหมดเลย
โอเคครับ ติดพลังงานพื้นฐานให้รีเฟียวีครับ จากนั้นใช้ความสามารถเซลล์สร้างใบไม้ ใช้ได้แล้วจะจบ turn ครับนำพลังงานพื้นฐานเพื่อนมาติด Pokemon 1ตัวบนสนามฝ่ายเรา แล้วจบ turn เลยก็ติดให้รีเฟียตัวหน้าไปเลย
ก็เดินจั่วครับ พี่ลูกใช้เนสบอลครับผมเลือก Pokemon พื้นฐาน1ตัวมาวางบน bench เลย
ครับ
เลือกเป็นบัตเร็กซ์ขี่ม้าขาววี ดังนั้นพี่นุกใช้บัตร Battle VIP ครับผมใช้ได้เฉพาะ turn แรกของฝ่ายเราเลือก Pokemon พื้นฐาน2ใบมาวางบน bench ได้เลย
ครับผม
เลือกเป็นเรเดียนเกโคกะ กับราร์ดครับ
ครับ
จากนั้นใช้ความสามารถของเรเดียนเกโคกะครับผมทิ้งพลังงาน1ใบจั่วการ์ด2ใบ1 2ปึ๊บ บัตร Battle VIP เลือกเป็น เฮาเกียวี กับ ราร์ดอีก1ตัวครับ งั้นพี่นุกใช้ support เมลอนครับผม
ครับ
เลือกพลังงานน้ำ มาติดที่บัตรเร็กซ์ ขี่ม้าขาวหลังจากนั้นจั่วการ์ด3ใบ
ครับ
ติดพลังงานน้ำให้กับบัตรเร็กซ์ขี่ม้าขาวครับ
ครับผม
หลังจากนั้นผ่าน turn เลย
ครับ ก็ทำพี่ปิ้นจบการหนึ่งไม่วิวัฒนาการรีเฟียวีเป็นรีเฟียวีแม็กครับ
ครับผม
วิวัฒนาการทามันทูล่าเป็นวาไนเดอร์ EX ครับ
ครับ
จากนั้นใช้งานวิจัยของศาสตราจารย์เลย
ครับ
ทิ้งการ์ดหมดมือครับจบการ์ด7ใบ จากนั้นพี่ปิ้นใช้ไฮเปอร์บอลครับ
ครับ
ทิ้งการ์ดบนมือ2ใบ ทิ้งเป็นเนสบอลกับสับเปลี่ยน Pokemon ค้นหา Pokemon 1ตัวอะไรก็ได้พี่ปิ้นค้นหาเป็นวาไนเดอร์
ครับผม
EX อีกตัวครับ
ครับ
จากนั้นพี่ปิ้นติดพลังงาน ให้กับวาไนเดอร์ EX ครับ
ครับ
วิวัฒนาการรีเฟียวีเป็นรีเฟียวีสตาร์ครับ
เออไม่ถูกต้องนะพี่นุกว่า
จากนั้นพี่ปิ้นใช้พลังสตาร์ไอวี่สตาร์ครับ
ครับ
ใช้ได้ใน turn ฝ่ายเรา เลือก Pokemon บนตำแหน่งเป็นฝ่ายตรงข้ามหนึ่งตัวขึ้นมาตำแหน่งต่อสู้เอามานี่เลยบัตรเด็กสองจี้อ่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะไม่ถูกต้องอย่างนี้ไม่ถูกต้อง
จากนั้นพี่ปิ้นโจมตีเลยครับด้วยรีเฟียวีแม็กท่าปมหญ้า1พลังงานพืช1พลังงานใสครับ60 damage คูณกับค่าหนีบน Pokemon อีกฝ่ายวาไนเดอร์ EX ครับมีความสามารถแดนกับดักจะบวกค่าหนี ตำแหน่งต่อสู้อีกฝ่ายหนึ่งผมมีวาไนเดอร์2ตัวบวก2บัตรเด็กมีค่าหนี2เป็น4 240 damage ครับ
240 damage ครับผมบัตรเร็กวีหมดสภาพครับผม
พี่วินได้2ไพ่ครับ
เรเดียนก็ขึ้นตำแหน่งต่อสู้ครับผม เข้า turn จั่วการ์ดหนึ่งใบครับ
ครับ
มินุกวิวัฒนาการรัส เป็นเคอเรีย
ครับผม
วิวัฒนาการรัสอีกตัวหนึ่งเป็นเคอเรียครับ
โอ้โหสุดๆ
หลังจากนั้นติดเข็มขัดแห่งความแน่วแน่ให้กับเผาเกียร์ดั้งเดิมครับ
ครับ
เรเดียนเกโคกะครับใช้ความสามารถการ์ดที่ซ่อนอยู่ทิ้งการ์ดหนึ่งใบครับผมจั่วการ์ดสองใบ
ครับ
1 2ชึบพี่นุกลงบัตเร็กซ์ขี่ม้าขาววีมาที่เบนซ์ครับผมหลังจากนั้นเคอเรียครับใช้ความสามารถดีไฟทิ้งการ์ดหนึ่งใบครับผมแล้วก็สองใบ1
ครับผม ครับ
2 ก็ชึบอีกครั้งหนึ่งครับผมพี่นุกใช้ความสามารถดีไฟครับผมทิ้งการ์ดหนึ่งใบแล้วก็สองใบ
ครับผม ครับ ครับ
ปึ๊บ ปึ๊บพี่นุกวิวัฒนาการเผาเกียร์วีเป็นเผาเกียร์วีสตาร์แบบดั้งเดิมครับ
ครับ
หลังจากนั้นใช้ความสามารถเลย Star Portal
ครับผม
เลือกพลังงานน้ำจากกองทิ้ง3สูงสุด3ใบครับผมติดที่ Pokemon ฝ่ายเราครับผม
ครับผม
ติดที่เรเดียนเกโคกะให้หมดเลย
ครับผม
ตึงๆดังนั้นพี่นุกติดพลังงานน้ำจากมือให้กับบัตเร็กซ์ขี่ม้าขาวครับ
ครับผม
และพี่นุกโจมตีเลยครับผมดาวกระจายแสงจันทร์
ครับผม
ครับผมทิ้งพลังงานที่ติดอยู่กับ Pokemon นี้2ลูกครับผมเลือก Pokemon บนสนามฝ่ายตรงข้ามโจมตีตัวละ90 damage เป็นจำนวน2ตัวเลือกตีรีเฟีย V Max
ครับ
กับทารันทูล่าครับ
ทารันทูล่าโดน90 damage
ครับผม
ทารันทูล่าหมดสภาพครับ
ครับผมพี่นุกได้1 prize ครับ
ถ้าเติมพี่ปิ้นจบการ์ดหนึ่งใหม่พี่ปิ้นใช้ Hyper Ball เลยครับทิ้งเป็น Nest Ball กับ Lost Sweeper ค้นหา Pokemon หนึ่งตัวหาเป็นวาไนเดอร์ EX อีกตัวเลยครับ
ครับผม
พี่ปิ้นใช้คอนี่สู้สุดใจครับ
ครับผม
จบการ์ดให้มือเต็ม6มีมือ1ใบจั่ว5ใบ ติดพลังงานให้วาไนเดอร์ EX ครับ
ครับ
จากนั้นพี่บินใช้สับเปลี่ยน Pokemon ครับ
ครับผม
เลือกรีเฟีย VMAX จากตำแหน่งต่อสู้ลงมาเอาวาไนเดอร์ EX ขึ้นไป
ครับ
แล้วก็พี่บินโจมตีเลยครับวาไนเดอร์ EX ครับด้วยท่าเส้นใยแขวนครับ1พลังงานพืช1พลังงานใส90 damage บวกกับค่าหนีบนตำแหน่งต่อสู้อีกฝ่ายคูณด้วย30มันมี1 2 3 4เป็นบวกอีก120บวก90เป็น210 damage ครับ
210 damage เรเดียก็กลับหมดสภาพครับ
ครับพี่บินได้1ไพ่ครับ
ครับผมพี่นกเลือกเป็นบัตเร็กซ์ V ขึ้นไปครับ
ครับ
เขาเธอจดการ์ดหนึ่งใบครับ
เลย ครับ
พี่นุกใช้ ความสามารถของเคอเรียครับผมทิ้งการ์ดหนึ่งใบ
ครับ
จั่วการ์ดสองใบครับ พี่นุ๊กวิวัฒนาการรัดเป็นเคอเรียครับ
ครับ
แล้วจากนั้นใช้ความสามารถของเคอเรียครับรีไฟทิ้งการ์ดหนึ่งใบ
ครับผม
จั่วการ์ดสองใบครับ
ครับผม
แล้วก็พี่นุกใช้ความสามารถอีกครั้งหนึ่งครับผมเคอเรียใช้ความสามารถรีไฟทิ้งการ์ดหนึ่งใบครับผมจั่วการ์ดสองใบวิวัฒนาการบัตเร็กซ์เป็น
ครับผม
VMAX ครับผม
ครับ
ติดพลังงานจากมือให้กับบัตเร็กซ์ VMAX ครับ
ครับผม
ติดเข็มขัดให้กับบัตเร็กซ์ VMAX ครับผม
ครับผม
หลังจากนั้นใช้คำสั่งของบอสเลยครับผม
ครับ
เรียกเอาเป็น ดีเฟีย VMAX ขึ้นมาที่ตำแหน่งต่อสู้ครับหลังจากนั้นพี่นุกโจมตีเลยครับผมด้วยธาตุไดแลนครับผม
ครับผม ครับ
ทิ้งพลังงานน้ำ2ใบครับผมเป็น240บวก10เป็น250บวก30เป็น280 damage โจมตีเลย
280 damage ครับ
ครับผม
รีฟิลวีแม็กหมดสภาพครับ
ครับผมพี่นุกได้การรางวัล3ใบครับ
พี่บินเอาวาไนเดอร์ EX ขึ้นไปครับ
ครับ
เข้า turn พี่บินจั่วการ์ดหนึ่งใบ พี่บินติดพลังงานให้วาไนเดอร์ EX ครับ จากนั้นพี่บินใช้ Hyper Ball เลยทิ้งการ์ดบนมือ2ใบ ค้นหา Pokemon 1ตัว จากนั้นพี่บินใช้คอนี่สู้สุดใจครับจั่วให้การ์ดบนมือเป็น6ใบ พี่บินมีมือ1ใบจั่ว5ใบ จากนั้นพี่บินโจมตีครับด้วยวาไนเดอร์ EX ครับด้วยท่าเส้นใยแขวนครับ1พลังงานพืช1พลังงานใส90 damage บวกกับค่าหนีบนตำแหน่งต่อสู้อีกฝ่ายคูณด้วย30 ตัววาไนเดอร์ผมมี3ตัวบวกไป3 1 2 3 4 5 3 5 15 บวก90 เป็น240 damage ครับ
240 damage ครับ เข้า turn พี่นุกจั่วการ์ดหนึ่งใบครับพี่นุกใช้ความสามารถของเคอเรียครับผม รีไฟทิ้งพลังงานน้ำหนึ่งใบจั่วการ์ดสองใบครับ
ครับ ครับ
ชึบชึบยังไม่มา พี่นุกใช้ความสามารถของเคอเรียอีกหนึ่งครั้งครับผมทิ้งการ์ดไปนี้ครับจั่วการ์ดหนึ่งใบจั่วการ์ดสองใบชึบชึบยังไม่มา
ครับ
รองเท้าเดินป่าครับผมเปิดดูสามารถเอาการ์ดใบนี้ขึ้นมือได้ครับผมถ้าไม่เอาสามารถทิ้งลงกองทิ้งได้เลยเอาเลยครับ พี่นุกวิวัฒนาการเคอเรียเป็นเอลูโดครับผมหลังจากนั้นใช้ความสามารถ Buddy Cash สามารถเลือก support หนึ่งใบครับแสดงให้ฝั่งตรงข้ามดูแล้วนำขึ้นมือได้เลยเลือกเป็นเมลอนครับ
ครับผม
นุกใช้เมลอนครับผมเลือก Pokemon V หนึ่งใบครับผมติดพลังงานให้กับ
ครับ
Pokemon V จากกองทิ้งหลังจากนั้นจั่วการ์ด3ใบ
ครับผม
จั่วการ์ด1 2 3ครับหลังจากนั้นพี่นุกติดพลังงานน้ำจากมือให้กับเขาเกียร์ครับ
ครับผม
ตัวนี้ค่าหนี5พี่นุกใช้สับเปลี่ยน Pokemon ครับ
<laughs> หนี 5เอง
หนีแล้ว หนีแล้ว
หนี5เองพี่นุ๊ก
หนีไม่ไหวแล้วตัวหนักเกิน เฮ้อเป็น Pokemon EX เข็มขัดก็ไม่บวกสินะ
ใช่แล้ว
สิ่งที่พี่นุกตามหาอยู่พี่นุกก็ยังไม่เจอเลยแหละจริงๆพี่นุกใช้เคอเรียครับผมทิ้งความสามารถรีไฟทิ้งการ์ดหนึ่งใบตัวการ์ดสองใบชึบชึบ เจอแล้วนี่แน่ เอาเกียร์ V แบบดั้งเดิมครับผมลงมาที่ตำแหน่ง bench เลย
Pokemon อีกหนึ่งตัว
Pokemon หนึ่งตัวหายไปครับผมเอ้ยพี่นุกโจมตีครับผมเรียวคลื่นแห่งมิติครับผม60บวก Pokemon บน bench ตัวละ20 damage นะครับผมตอนนี้มี5 6 7 8 160 damage
บวก
บวก60เป็น220 damage ครับ
220 damage ครับ เข็มขัดไม่บวก เพราะผมเป็น Pokemon EX
ครับผม
เขาทำให้บินจบการ์ดหนึ่งใบพี่บินเลยทำการคำสั่งบอสเลยครับ เอาบัตเด็กขึ้นมาครับ
เอา
<laughs> แหมจะหยิบเคอเรียให้ผมนะ
<laughs> แล้วใครจะไปรู้ล่ะ
ใช่ครับ โจมตีเลยครับ
ครับผม
โดยท่าเส้นใยแขวนครับ
ครับ
เป็นเท่าเดิมเลยครับ240 damage
เป็น 480 damage ครับผมบัตรเร็กขี่ม้าขาววีหมดวีแม็กหมดสภาพครับ
80 ครับวิวินได้3 prize ครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ เราก็มาถึงกันช่วง Deck List นะครับ ของคลิปที่เราเพิ่งเล่นกันเมื่อกี้ นั่นก็คือ วาไนเดอร์ EX กับ r e f i e r VMAX นั่นเอง
ครับผม
จริงๆ คือ r e f i e r VMAX เนี่ย เดิมทีก่อนหน้านี้ก็คือเล่นได้อยู่แล้ว เขามีเหมืองกาล่า
อืม
ที่บวกค่าหนีไป ใช่ 2แต่ว่าเพียงแต่ว่าตอนนี้เหมืองกาล่ามันโดน
ครับผม
rotation
อ่าฮะ
ตกท้ายไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ
เราก็เลยมีวาไนเดอร์ EX ที่มาเพิ่มค่าหนีเข้ามาแทน
อืม อ่าฮะ
แถมเป็นโปเกมอนธาตุพืชด้วย ก็เลยทำให้สามารถเล่นด้วยกันได้
อ๋อ ครับ
ตัววาไนเดอร์เองก็ตีด้วยค่าหนีเหมือนกัน ใช้2 พลังงานเท่ากัน
อ่าฮะ โอเค
deck ก็คือจะเป็น based on วาไนเดอร์ครับ 4 คู่ เพราะว่าเราต้องเอามาบวกค่าหนีเยอะๆครับ
อือฮึ
แล้วก็รีเฟีย V 3 ตัว V Max 2 ตัว V Star 1 ตัว เพราะว่า V Star มันคือคำสั่งบอสนั่นเอง
อ่าฮะ ใช่
ใช่ครับ แบบที่เราเห็นเมื่อกี้ turn 2เรางานวิจัยไปแล้วเราก็ยังดึงเขาขึ้นมาน็อกเอาท์ได้ครับ
ใช่
แล้วก็ตัว
<laughs>
โคโลท็อก2คู่ครับ ตัวนี้ก็คือเป็นตัวบวกเลือดโปเกมอนพืชนั่นเอง จะทำให้วาไนเดอร์เราเลือดเหมือน 300 รีเฟีย V Max 350 เลยทีเดียว เยอะมาก
เลือดอย่างเยอะมาก
ใช่ครับ แล้วก็ item สามัญเลย Nest Ball 4ใบ Hyper Ball 4ใบ แล้วก็มีบัตร Battle VIP 2ใบครับ ที่ผมจั่วขี้โกง
เลยขึ้นสองใบขึ้นทั้งสองใบเลยนี่
ใช่ครับ
เออสุดยอด
ใช่ครับบัตร Battle VIP 2ใบครับ ก็คือเอามาตั้งบอร์ดนั่นแหละครับ มาปูไอ้ทามันทูล่านี่แหละครับ แล้วก็สับเปลี่ยน2ใบเชือก2ใบครับด้วยความที่ว่าโปเกมอนเราค่าหนี2หมดเลยครับ เพราะว่าตัว ของวาไนเดอร์เนี่ยมันบวกแค่อีกฝ่าย ไม่ได้บวกเราด้วยครับ
อืม
ก็เลยมีพวกนี้มาช่วยให้เราสับเปลี่ยนง่ายขึ้น
ครับ
แล้วก็ตัวเข็มขัดในความแน่วแน่ครับ เพื่อทำให้เราสามารถตี VMAX ได้รุนแรงมาก
อืม
ครับเพราะว่า VMAX เลือดเยอะนั่นเองครับ
ครับ
ใช่ครับ แล้วก็ stadium ครับ Table City ช่วยในการหาโปเกมอน
อือหือ
ทำให้เราตั้งบอร์ดง่ายขึ้นครับ
อ่าฮะ
แล้วก็ support ก็จะเป็นงานวิจัย 4 ใบ แล้วก็คอนี่สู้สุดใจ 3 ใบ
ทำไมถึงเป็นคนที่สู้สุดใจอะครับ
deck นี้มันมือไม่เยอะครับ มันไม่มีการ์ดบนมือไม่ได้เยอะขนาดนั้น แล้วก็บางช็อตเราไม่ได้อยากทิ้งเลย
อ่า
เพราะว่าตัวพวกนี้มันเป็นตัวที่เราต้องใช้หมดเลย
อ๋อ
ใช่ครับ คอนี้ก็เลยเป็นใบจั่วที่ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งครับ
ครับ
แล้วก็มีคุระละ1ใบซาคุยะ1ใบก็คือเอามาคุระละคือมาเก็บ ในกรณีที่ทามันทูล่าเราตาย
ครับ
เก็บขึ้นมาตั้งใหม่ได้ เก็บพลังงานได้ครับ แล้วก็ซาคุยะคือเอามากันทามันทูล่าติดภัยนี่แหละ
อ่าฮะ
ใช่ครับ แล้วก็คำสั่งบอส2ใบ แล้วก็มี1คิมานะ
อ่าฮะ
เพราะว่าทุกตัวใช้แค่2พลังงาน
อ๋อก็คือติดคิมานะหนึ่งมือหนึ่ง
ใช่ครับ ก็จะโจมตีได้เลยครับ
โอเคครับ
สำหรับ deck นี้ก็คือจะเป็นประมาณนี้สำหรับใครที่ชื่นชอบรีเฟียยังอยากเล่นกับโปเกมอนตัวนี้อยู่ เขาก็มีของเสริมมาช่วยให้เล่นได้นั่นเองครับ
โอเค ครับผมใครที่ชอบนะครับผมสามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Channel ของเราไว้นะครับผมสามารถที่จะเข้าไปที่ Facebook เพื่อ สอบถามไม่ว่าจะเป็นทักษะการเล่นหรือว่าการ์ดใบไหนก็ได้เลยนะครับ
ครับ
สำหรับวันนี้พี่นุ๊กกับพี่ปิ้นลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ